สวัสดีครับ วันนี้นะเราจะมาทำ vlog หนึ่งวัน กับโรงเรียนนะครับ มาดูความเจริญของมัธยมวัดหนองแขมนะครับ นี่เราอยู่กับคนนี้อีกแล้วสุดหล่อสุดหล่อ
สวัสดีครับ ผมเสกสรรเจริญกิจมงคลนั่นเองนะ
นี่นะครับเสกสรรนะเพื่อนผม วันนี้เราสองคนจะทำ vlog เลยเหรอกลับมาดูโรงเรียน เรานะครับ ตอนนี้ ต้องมาลุ้นนะว่าจะเข้าโรงเรียนได้หรือเปล่า
ใช่ <laughs> เราต้องลุ้นตั้งแต่เข้าไปเลยเนี่ยแหละ
<laughs> ได้ได้เดี๋ยวไปเราดูหน้าโรงเรียนกันดีกว่าไปทุกคน
A few moments later.
และแล้วเราก็เข้าโรงเรียนมาได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็เราจะมาดูกันที่โรงอาหารก่อนเลยนะครับ เป็นอย่างแรก โรงอาหารเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่มีความคุ้นเคยนะครับ มีความทรงจำดีๆที่มาอยู่ที่นี่ด้วยกันเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารพักเที่ยงเนาะ ทั้งม.ต้น ม.ปลายอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็มีร้านสหกรณ์ที่แบบมีของกินเยอะมากเลยนะ คือตอนนี้มีของกินเยอะกว่าที่ผมอยู่อีก แล้วก็มีร้านนี้นะครับ ผมชอบกินมากเลย คือเป็นร้านไก่ทอด ชิ้นแบบนี้คือชิ้นแค่10 บาทเองนะ แล้วก็มีร้านน้ำครับ น้ำมันก็จะมีให้เลือกกินหลายรสชาติเลย แล้วก็มีร้านข้าวนะครับ ตรงโซนถัดไป ข้าวที่ผมกินอ่ะ ตอนม.ต้นอ่ะ 20 บาท ตอนม.ปลายตอนนี้เหมือนจะเป็น 25 บาทแล้วนะครับ แล้วก็ signature เนี่ยก็คือว่าต้องมีบัตรอาหารด้วยนะ ถ้าไม่มีบัตรอาหารเนี่ย คือจะวุ่นวายมากครับ จะกินแทบไม่ได้ดินะครับทรงจำผมนะตอนนั้น อันนี้ผมจะมาสำรวจที่สหกรณ์นะครับ ก็จะมีของกินนะ มากมายเลยครับ อยากกินอะไรก็คือซื้อได้เลยนะครับ แต่ต้องมีตังค์นะ ไม่มีตังค์ซื้อไม่ได้นะครับ แล้วก็เนี่ยของกินตู้เย็นก็มีนะครับ นมอะไรแบบเนี้ย คือกินได้ทุกอย่าง ขอแค่มีตังค์ มีตังค์เดียวเลย กินได้หมดนะครับ หรือใครแบบอยากกินพวกขนมก็ซื้อกันได้เลยนะครับ
ครับเราจะมาดูของที่พี่หาชอบกินนะ โอ้นี่ ของชอบของชอบ
แบบถ้าใครเบื่อข้าวใช่ไหมก็มากินนี่ได้นะครับข้าวเหนียวไก่กับ อันเนี้ยคือดูน่ากินนะแล้วก็มีแซนด์วิชด้วยคือสมัยผมเรียนอะไม่มีนะแบบนี้คือมีก็มีแบบกล่องเล็กมาก คือไม่มีกล่องใหญ่แบบนี้นะครับอันนี้ก็คือกินแล้วน่าจะอิ่มได้ทั้งวันเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราเพื่อนๆซื้อของกันหน่อยนะแล้วก็มาสำรวจสหกรณ์สักนิดนึงนะครับความคิดถึงใน ความทรงจำของเรานะครับ นอกจากนมกับขนมใช่ไหมครับก็ยังมีนี่นะซาลาเปาอีกตรงที่คิดเงินนะครับคือของกินอ่ะเหมือนที่ผมบอกเยอะมากนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับของโรงอาหารเนี่ยที่เป็นความทรงจำเลยนะก็คือเรื่องของการสอบไม่ว่าจะเป็นสอบซ่อมหรือว่าสอบเก็บคะแนนเนี่ยบางทีอาจารย์เนี่ยก็จะมาใช้โรงอาหารนะครับในการสอบ ก็ถือว่าเป็น signature อย่างเลยนะของโรงอาหารโดยเฉพาะม.ปลายเนี่ยที่จะสอบซ่อมกันบ่อยมากนะครับ แล้ววันหนึ่งนั้นก็ต้องมีผมนะครับคนที่โดนไปสอบซ่อม
ตอนนี้เรามาอยู่กับ rare item ของโรงเรียนนะก็คือ นี่ เขาเรียกว่า ตู้อะไรเสกสรร
ตู้บุญเติม
ตู้บุญเติมนะครับ คือสมัยตอนม.ต้นเนาะตอนนั้นมันแบบเทคโนโลยีมือถือมันก็ยังเขาเรียกไงยังไม่โต
ยัง ยังไม่ได้ใช้เยอะอะไรขนาดนั้น
ยังไม่ได้แบบ เติมแบบออนไลน์ได้ ก็เลยต้องมาเติมที่ นี่นะตู้บุญเติมนะครับ เป็น rare item ของโรงเรียนมัธยมวัดหนองแขมนะครับเดี๋ยวเสกสรรเดี๋ยวโชว์ใช้เครื่องหน่อย
นี่ได้ทั้งเติมเกมโอนเงินฝากเงิน ที่ใช้บ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นแบบ โอนเงินฝากเงินนี่ โอนเงินเข้าบัญชีผม
ฮะ
นะ
แปลก
ก็นี่กดยืนยันไป
ๆคือมันเติมตังค์ได้ด้วยใช่ไหมนี่
ใช่ใช่ใช่
กรุณาเลือกรายการที่ต้องการ
นี่พูดคุยกับเราได้ด้วย
อุ้ยแต่เสียงเนี่ยคุ้นเคยมากเลยนะเพราะว่า เจอประจำเสียงนี้ใช่ไหมตอนมาเรียน
อ่า ใช่ใช่ใช่ ก็นี่เลยตามนี้เลยฝากโอนแบบมีบัญชีไม่มีบัญชีอ้าวหายไปแล้วนี่ไงสัมผัสหน้าจอได้
อันนี้มันเติม TrueMoney ได้ด้วยนะ เติมเงินจ่ายบิลได้หมดเลย
อ่า ใช่ได้หมดเลยได้หมดเลย
แล้วอันนี้ก็เป็น AIS 5G ดีที่สุดสาขาอันดับหนึ่งในไทยนะครับ อันนี้ดีกว่า ถ้าพูดถึงโรงอาหารเนี่ยเสกสรรจะนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกครับ
นึกถึง สหกรณ์เลยครับผม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
เข้าถึงได้ทุกคนมีของหลากหลายให้กินได้ คือแบบบางคนอาจจะมีเงินไม่พอซื้อข้าวเป็นจานอะไรอย่างนี้แต่มันก็มีสหกรณ์ที่แบบเราซื้อเพื่อประทังชีวิตในแต่ละวันได้ที่แบบว่า
เศร้าเลยเหรอเศร้าเลยเหรอเศร้าเลยเหรอ
เงินในชีวิตมันแบบต้องออมเพื่อเอาไปใช้อย่างอื่นอะไรเงี้ยรายจ่ายมันเยอะขึ้นเรื่อยๆเออ
โอ๊ยเราก็ดราม่าเก่งไปนะ คืออาหารที่สันชอบกินตอนพักเที่ยงคืออะไรครับผมจำได้เลยผมจะลองเดานะ
อ่า
เป็น แลคตาซอยหนึ่งกล่อง
เฮ้ย
แล้วก็จะมี จำได้เลยจะมีขนมปังก้อนหนึ่งที่สหกรณ์
เฮ้ย
เราซื้อกินแต่ตอนมอต้นเนี่ยจะกินเป็นไก่ถูกไหมถูกไหม
เฮ้ยเป๊ะเวอร์
ถูกเหรอ
ถูกถูกถูก
เนี่ย
อ่า
คือ แบบเวลาชวนกินข้าวมากินนี่คือไม่ค่อยกินนี่จะกินอยู่ห้องคือม.6มาเรียนห้อง6.2ใช่ไหมก็คืออยู่6.2กันคือเพื่อนก็จะมากินข้าวกัน
อ่า
เด็กฉันจะอยู่ห้องกินขนมปังกับนมทุกวัน
เฮ้ยแต่ช่วงแบบกำลังจะแบบแยกย้ายกันเราก็หาเวลามากินกับเพื่อนบ้าง เออ
มาเก็บความทรงจำที่ดีต่อกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วตอนนี้ยังมีอยู่ไหมความทรงจำ
ยังมีอยู่เสมอมา แบบว่านอนคิดถึงทุกวันเลย
คิดถึงเพื่อน
คิดถึงใครอะ <laughs> เพื่อนนี่แหละเออเพื่อนนี่แหละเพื่อนคุณครูที่นี่แบบความทรงจำดีๆที่แบบเรามีประสบการณ์ที่เนี่ยเออมีความทรงจำร่วมกัน ก็แบบรู้สึกดีเสมอที่ได้นึกถึงเหตุการณ์ที่นี่ เออ
แล้วมีเรื่องแบบ มีเรื่องฮาๆไหมเกี่ยวกับโรงอาหารที่เราเคยแบบ มาใช้บริการใช้สถานที่อะไรอย่างเงี้ย
เรื่องฮาๆมันจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
จริงเหรอเราได้ไหมเราได้ไหมหรือว่าไม่ได้
อ๋อมัน เอาตอนนั้นก็คือเคยมาถ่ายคอนเทนต์จำได้ปะ ที่แบบตอนมต้นมสามอะที่ทำเกี่ยวกับเออ
อ๋อ อ๋อได้ได้
เออ
ที่มันตีกันนะต่อยกันนะ
เออเออเออตีกันเลยช็อตตีกัน
คือ มันเป็นละครที่คนสุขศึกษา
อ่า
ที่ให้ทำการเกี่ยวกับความรุนแรงอะไรสักอย่าง
เกี่ยวกับปัญหาในวัยเรียน
ใช่ใช่ใช่ปัญหาวัยเรียนวัยรุ่น
อ่า
ตอนนั้นในห้องก็เลยทำเรื่องปัญหาความรุนแรงใช่ไหม แล้วก็มา
อ่า
มีฉากตีกันก็คือต้องถ่ายกันที่
อ่าใช่
นี่ที่โรงอาหารแต่ได้แล้วนะจำดีแล้วเนี่ย ทำมากี่ปีแล้ว
เมื่อ4 ปีที่แล้ว
4 ปีที่แล้วใช่4 ปีที่แล้ว
แล้วก็ปีที่ห้าแล้วด้วย
ความทรงจำมันติดตานะภาพอยู่ตอนนั้นอยู่เลย เนี่ยภาพตรงนั้นอยู่เลย
กินน้ำกินข้าวกินขนมกันแล้วนะครับ ก็มีไอติมอีกด้วย มีทุกอย่างนะครับที่นี่ ตรงนี้จะเป็นสวัสดิการร้านค้านะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนของคุณครูนะมากินกัน เราจะไปสำรวจตึกวิทย์กันนะครับ นี่ขึ้นบันไดมานะครับ ว่าตึกวิทย์เป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวขอตัวไปสำรวจกันก่อนนะครับ
One eternity later.
แล้วกลับมาโรงเรียนนะครับเป็นไงบ้างความรู้สึกตอนนี้ครับอ่ะนี่นะ
ครับผม
ความรู้สึกหลังจากกลับมาที่โรงเรียนครับ
ก็รู้สึกแบบภาพเหตุการณ์ในวัยเรียนอ่ะเออมันก็ รู้สึกดีเอาความรู้สึกแรกคือรู้สึกดีที่ได้กลับมา แบบว่า เหตุการณ์ตอนนั้นคือแบบ เป็นไปได้อยากอยู่อีกรอบนึงแต่เราก็ต้องเติบโตไปเรื่อย
ชีวิตต้องโตไปเรื่อยๆ แต่ถ้า เรื่องความทรงจำมันก็ยังมีอยู่ตลอดเวลาเนาะที่
ใช่ใช่
โรงเรียนมัธยมวัดหนองแขมนะครับนี่ถามคนนี้บ้างดีกว่า เป็นไงบ้างครับความรู้สึกหลังจากมาที่โรงเรียน
ก็ คิดถึงคิดถึงคิดถึงอยากกลับมาเรียนอีก
คิดถึงโรงเรียน
คิดถึงเด็ก คิดถึงเรียนคิดถึง
คิดถึงโรงเรียน แล้วคิดถึงใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
ไม่ได้คิดมา
แบบเราถ้าเลือกได้เราอยากกลับมาเรียนไหมอีกรอบไหมหรือว่าก็ไม่ละเฉย
ก็อยากกลับมาเรียนไม่อยากขึ้นมหาลัยละ
ๆเพราะมันเหนื่อยกว่าเดิมเนาะ
เพราะมันไม่มีเด็กให้สอน มันเหนื่อยมันเหนื่อยกว่าเดิม
อ๋อเหนื่อยกว่าเดิม
นอกจากนี้นะครับยังมีห้องสมุดนะที่พักเที่ยงเนี่ย ถ้าแบบใครอยากมานั่งพักผ่อนก็มานั่งได้นะครับตากแอร์เย็นแต่เหมือนว่าตอนนี้ห้องสมุดมันปิดอยู่นะเพราะว่า จากคลิปก่อนที่เราพูดกันใช่ไหมครับว่าเราจะพากันมาสำรวจห้องสมุดเนี่ย ตอนนี้ก็ยังใช้งานไม่ได้นะครับผมยังเข้าไม่ได้เลยนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับหรือว่าใครจะมาเตะบอลพักเที่ยงนะครับ หรือว่ามาเล่นที่โรงยิมนะพวกแบดมินตันปิงปองอะไรเงี้ยครับน้องๆก็มาเล่นกันเพียบเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องเรียน แล้วก็ชั้นบนเนี่ยก็จะมีกีฬานะพวกบาสเกตบอลนะครับวอลเลย์บอลอะไรเงี้ย คือ โหมาก็คิดถึง ช่วงเวลาดีๆนะครับในชีวิตมัธยมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นร้านน้ำโปรดนะของม.6 นะครับเพราะว่าใกล้กับอาคารเรียน
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ไหนครับศึกษา
ที่อาคารวณีครับผม
อาคารวณีนาควัชระ
ใช่
คืออาคารนี้ก็จะใช้เป็นในเรื่องของการจัดงานเนาะเป็นหลัก
ใช่เป็นงานต่างๆในโรงเรียนก็จะมีจัดที่นี่
เช่นงานอะไรบ้างครับ
อย่าง ประถมนิเทศก็มี หรือจะเป็น เปิดบ้าน ที่มอต่างๆก็จะมา จัดงานที่นี่
จะมาจัด ที่นี่ก็เหมือน เป็นหอประชุมเนาะที่เอาไว้จัดงานบางที
อ่า ใช่
ฝนตกก็มาเข้าที่นี่
ใช่เป็นที่หลบฝนได้ด้วย
ถูกไหม ใช่ก็สีสันนี่จำได้เลยตอน เขาเรียกไงนะเป็นคนนำร้องเพลงชาติถูกปะ
อ่าใช่
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ใช่ใช่ ประเทศไทยให้ร้องเลยเหรอ่ะ
โอ้ย
ให้ร้องเลยเหรอ
ขึ้นต้นก็พอแล้วครับนี่ก็เป็น อาคารมณีนะครับรำลึกความหลัง คือความทรงจำแรกของอาคารมณีเนี่ยก็คือการเข้าประถมนิเทศเนาะที่นี่
อ่าใช่
คือจำได้เลยสมัยก่อนอ่ะจะมีครูคนหนึ่งที่ดังมากก็คือครูทรงเดชจำได้ไหม
จำได้จำได้
แล้วก็เขาจะให้ น้องๆที่เข้าใหม่ตอนนั้นก็ม.1เนาะเมื่อประมาณ7
อ่า
ปีที่แล้วไหม
7 ปีที่แล้วใช่
7 ปีที่แล้วก็แบบ เข้ามาแล้วก็ให้ร้องเพลงน้ำมันเหลือง ใครร้องได้ให้ตังค์ตอนนั้นใช่ไหม ได้ลองไหมได้ลอง
ป่า ไม่ได้ร้อง
ไม่ได้ร้องเหมือนกันคือคนอื่นร้องกันแต่นี่ไม่ได้ตังค์ครับ เนี่ยมาความทรงจำแรกที่ ดีนะครับเพราะว่ารู้สึกแบบ ที่นี่เหมือนบ้านเนาะบ้านของเรานะครับก็ได้กลับมา
อ่า
แต่มันก็ยังเหมือนเดิมนะทุกอย่างยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับ หลังจากที่เราจบไป1 ปีนะทุกอย่างก็ดูดีขึ้น แต่อาคารนี้ก็ยัง เขาเรียกมีมนต์ขลังเหมือนเดิมมากกว่า
คือความทรงจำที่โรงเรียนนะครับทั้งอาคารวนีหรือว่าอาคารอื่นเนี่ยคือความทรงจำเนี่ยมันมีเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าพูดเนี่ยก็คิดว่า วันหนึ่งก็คงพูดไม่จบอะตั้งแต่เรียนม.1 ยันม.6 นะครับความทรงจำที่มีร่วมกันอะ มันก็มีมากอยู่แล้วเนาะก็คิดถึงนะครับ เหมือนว่าเราแบบ กลับมาที่นี่ก็ คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ เรื่องแบบราวเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นเนาะ ก็ถือว่าเป็นความทรงจำดีๆนะครับที่เคยเกิดขึ้น เป็นความทรงจำที่แบบจะไม่มีวันลืมเลยนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะครับ
ทำอะไรวะ
อันนี้คือถ่ายกินอย่างเดียวเลย
ใช่ ไม่เห็นไม่เข้ากล้อง
หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะครับ ก็จะกลับมากันนะ อันนี้ก็จะเป็นห้องปกครองนะครับคือใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับ อะไรชู้สาว ปัญหาการแต่งตัว ปัญหามาเรียนสายเนี่ย ปกครองตามตัวนะครับ ผมก็เคยเข้านะ ตอนนั้นผมเข้าไปเก็บสมุดเช็คชื่อ เป็นเด็กดี เป็นเด็กดี ยังไม่เคยเข้าห้องปกครองแบบ โดนอะไรแปลกๆนะครับ หรือทำผิดกฎโรงเรียนนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นตึก Gifted นะครับ เป็นโครงการพิเศษสำหรับนักเรียนที่เรียนโครงการพิเศษนะครับ ส่งเสริมความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้ครับ ส่วนข้างหน้าจะเป็นอาคารวนีนะ แล้วก็มีศาลานั่งพักนะครับ ใต้อาคารวนีนะครับ ก็จะเป็นตึกเรียนม.6 นะ ก็คือเรียนห้อง 1 ถึงห้อง 9 นะครับ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้เป็นห้องพยาบาลนะครับ ใครไม่เคยเข้ามาเรียนนี่ก็คือแบบแปลกมากเลยนะ เพราะว่า ก็ต้องมีเจ็บป่วยบ้างใช่ไหมเข้ามาเรียนกัน ผมก็เคยนะตอนนั้นตาแดงนะครับ ต้องเข้ามา ล้างตากัน ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นบริเวณที่เขาจะสร้างใหม่กันนะครับเดี๋ยวผมจะมีรูปขึ้นมาให้ดูนะครับ จะเป็น สนามบาสที่สร้างใหม่ แล้วก็มีสวนปาล์มที่จะสร้างใหม่เหมือนกันนะ ก็คือจะทำให้สวยกว่าเดิมเยอะมากเลยนะครับ ก็ถือว่า เรามากลับมาเนี่ยก็เห็นเลยนะว่าเราจบไปแล้วนะครับ โรงเรียนเจริญขึ้นแบบเยอะมากเลยนะครับผม ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่าโรงเรียนอาจจะได้พัฒนาต่อไปนะครับ และเราเป็นศิษย์เก่าก็ จะมาเยี่ยมเยียนกันบ่อยๆนะครับ เพราะว่าที่นี่ก็คือบ้านของเราเนาะ มัธยมวัดหนองแขมนะครับ รวมถึงว่าถ้าใครอยากดูคลิปโรงเรียนมัธยมวัดหนองแขมตอนที่เราอยู่ตอนม.ปลายกันนะครับ ก็ไปดูกันได้ที่คลิปนี้ได้เลย อันนี้คือถ่ายเมื่อ1 ปีที่แล้วนะครับ ตอนที่เราจบม.6 กัน ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็แน่นอนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่า คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรกันอีก ถ้าชอบเนี่ย
Okay.
ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ ว่า อยากให้เราทำอะไรกันต่อ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ